3 3 3ไปเลยครับ ไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยว
ไปที่สามหนู
สวัสดีครับอยู่กับรายการเกมท้าดวลนะครับนี่คือเกมที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราจะมีผู้เล่น3คนนะครับแขกรับเชิญคนแรกนะครับคุณฮาน่าครับ
สวัสดีค่ะ
ไปนั่งเลยไปนั่งเลย
นั่งไหนก็ได้
เดี๋ยว คนต่อไปนะครับขอเชิญพบกับไอด้าครับเตเดเด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวนั่งครับ นั่งเลยครับนั่งเลยครับเลือกตรงไหนก็ได้ครับ โอ้ยโว้ยโว้ยโว้ยรถอ้าว ไปอีกแล้วโอเคนะครับแขกรับเชิญคนที่3นะขอเชิญพบกับฟูอาร์ตครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับ อธิบายกติกาก่อนว่าตีจะกระโดดเช่นผลไม้ฮาน่าต้องบอกชื่อผลไม้แบบไม่ซ้ำกันโอเคนะหมวดหมู่แรกของผมคือผลไม้นะครับอ้าวคุณเนด้าเริ่มก่อนเลยครับ
อันได้เริ่ม ส้ม
ฮาน่า
กล้วย
วัด
แตงโม
โอเค ไอด้า โอเค ฮาน่า
ส้ม
3 3 3ไปเลยครับ ฮาน่าพร้อมยังครับ <laughs> พร้อมยังครับเราจะมาแท่นมหาแล้วครับ3 2 1ไปแล้วเรียบร้อย ไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ฮาน่าก็ได้ตกรอบไปแล้วนะเดี๋ยว ยังไม่ตกยังไม่ตายกันนะตกไปซะขนาดนั้น เราก็มาเริ่มหมวดที่2กันเลยครับหมวดที่2ก็คือหมวดสัตว์นะครับ เดี๋ยวอย่าบังกล้องครับพี่
สัตว์เลี้ยงใช่ไหมฮะ
เอาไอด้าก่อนเลยไอด้าครับ
เพละ
โอเคยีราฟ
เด็กโกโดรัส
ได้ก็ได้ อ่ะ
เด็กโกโดรัส
ตาม ไปเลย โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะส่งไอด้าไปลงนรกกันนะ3 2 1เรียบร้อยนะครับผู้ชนะนะครับก็คือหัวนั่นเองโอ้ไปเลยอ้าว โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเย้